สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ วันหยุดวันอาทิตย์พี่น้องจ๋า มื้อนี้นะคะ พี่เต็มสิเอากล้วยไม้รวมใส่กระถางใหญ่เลยนะคะ แต่ก่อนมันเป็นจังซี่ เดี๋ยวพี่เต็มสิให้เบิ่งนะ นี่ พี่เต็มใส่กระถางจังซี่นะคะ แล้วทีนี้พี่เต็มสิเอาลงกระถางใหญ่นำกันเลย ให้เพิ่นเป็นแบบหลายๆ สีแล้วกะ ตอนนี้ก็คือว่ามันเริ่มจะไม่สวยแล้วนะคะ มันเริ่มที่สิบ่งามแล้ว เพราะว่ากล้องสดเด้มื้อนี้ กล้องสดนะจ๊ะวันนี้ บ่ได้ใส่อันเอฟเฟกต์นะคะมื้อนี้ กล้องสดไปเลยจ้า เพราะว่ามันเริ่มสิบ่งาม เพิ่นออกดอกแล้วหั้นนะ พี่เต็มก็สิเอาขุยบักพร้าวใส่ เฮ็ดนำต้นไม้แต่ละทีก็เบิดหลายเด้พี่น้องจ้า เบิดเงินหลาย โอ้ย ใส่จังซี่เลยนะคะ พี่เต็มสิเอาขุยบักพร้าวใส่ในกระถางใหญ่ หญ้าอันนี้ วันหยุดไปเฮ็ดหยังกันแน่นอ มื้อนี้บ่ได้ไปเลาะ พี่เต็มบ่ได้ลงคลิปทางยูทูบนานแล้วนะคะ หลายมื้อแล้วเนาะ ก็บ่นานปานใดดอก บ่นานปานใดก็หลายมื้อแล้วนะคะ พี่เต็มสิเอาออกจากกระถางอันนี้แล้วก็เอากระถางไปปลูกผัก <laughs> เอากระถางไปปลูกผัก ผีต้นไม้กำลังสิมาเข้าสิงอีกทีหนึ่ง <coughs> สิดึงออกมา รากเต็มเลย รากเต็มเลย รากหลายแฮง จั่งใด เฮ็ดจั่งใดมันสิพอกันล่ะพี่น้อง อันผู้ช่วยนี่กะ ไผเฮ็ดหยังก็ไปช่วย แมวเนี่ย เบิ่งคอเพิ่น ขนหลุดขนหลอนเบิด เป็นจั่งใดเหรออันนี้ พี่เต็มต้องเฮ็ดแนวใด เอาออกเนาะ ให้ฮากเพิ่นป่งใหม่ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าบ่ นี่ อุ้ย นี่เด้นี่ อันนี้คือฮากตายแล้วนะคะ รากที่ตายแล้ว จึงกะสิออกก่อน นี่คือรากที่ตายแล้ว พี่เต็มสิดึงออก เพราะว่า ให้เพิ่นอันนั้นใหม่ เพิ่นมีการเจริญเติบโตใหม่ มีฮอดขี้เข็บ โอ้ย ใส่เลย มีฮอดขี้เข็บพี่น้องจ๋า เอาอันนี้ออกก่อน เอาลวดออกจากกระถางก่อน โอ้ย ออกบ่ได้วะ ดึงออกก่อน นี่พี่น้องจ๋า อันนี้คือ มันอยู่ในกระถางไงเนาะ บ่ค่อยป่งฮาก มันซุ่มเกินไป มันเยอะ โอ้ อันนี้อีก ค่อยๆ ปลงรากเลยพี่น้องจ๋า สงสัยหดน้ำมันซุ่มเกินไปบ่ หรือจั่งใด อันนี้ นี่เพิ่นบ่มีอันนั้นแล้ว อันนี้เน่าแล้ว ที่จริงแล้วถ้าเน่าแบบนี้นะคะ พี่เต็มเคยเฮ็ดเนาะ ตัดเอาตรงที่เพิ่นอันนี้แล้วก็เอาลงมาซำใหม่ ก็สิแตกราก แล้วก็อันนี้คือพี่เต็มซื้อมาใหม่ อันนี้คือซื้อใหม่วันนี้นะคะ อันดับแรกเฮากะสิถอดลวดออกก่อน ใส่นอก โอ้ย โอ้ย ดอกพุดนะ โอ้ย โอ้ย เอาออกจากกระถาง ป้าด แน่นติ๊กเลยพี่น้องจ๋า จะได้ออกได้ ป๊าด อื้อหือ แน่นเลยนะคะ นี่สีนี่พี่น้องจ๋า สีเหลือง อันนี้สีนี่ สีออกขาวเหลือง แล้วก็สิเอาออกจากกระถางคือเก่า อึ๊บ แกะออกเลยอันนี้ ฮากมันนี่ โอ้ย ได้บ่เนาะ ได้บ่เนาะ ปาดเลย เพราะว่ามันบ่ออกง่ายๆ ออกแล้ว โอ้ย ดอกหักซ้ำ เสียดายอ่ะ เสียดายมากเลยอ่ะ ดอกหักซ้ำ เฮ็ดนำยากหลาย นี่ สมัยแต่ก่อนนะคะ ต้นละ 35 บาท พี่น้องจ๋า กล้วยไม้ก็ถือว่าแพงนะคะ ทุกมื้อนี้บ่ได้แล้วนะ 35 บาท ทุกวันนี้ต้นละ 50 แล้วนะคะ บังพี่เจมเบิดแม่นบ่ นี่ อันนี้มันเป็นเฟิร์น ต้องดึงออกเด้ เพราะว่ามันสิมาแย่งอาหาร เสร็จแล้วนะคะ พี่เต็มก็จะ นี่ดอกฮักนะ เสียดายมากเลย เสร็จแล้วพี่เต็มก็จะเอาขุยมะพร้าวใส่ เดี๋ยวใส่กระถางพลาสติกไปก่อนนะคะ เดี๋ยวบัดแล้วจะหากระถางงามๆ มาเปลี่ยนอีกที ให้เพิ่นโอเคก่อน โอเคก่อน คำว่าชีวิต
เป็นนั่นหัวบาด โคลากระเป๋าแท้
เฮ็ดหยังก็ไปเฮ็ดนำโคลาก็ได้ เฮ็ดซี่แล้วมันจะงาม ให้มันดูหลาย
มันไม่เบิดทุกสีจ้ะ หลายมันหลายจ้ะ
<coughs> เสร็จแล้วนะคะพี่น้องจ๋า อันนี้ดอกหักซ้ำ อุ้ย เสียดาย อันนี้ก็สิตัดออกก่อนนะ อันนี้ตัดอันนี้มันออก อันมันเป็นแล้ว ตัดกลางมันออก นี่จ้า พี่น้องจ้า นี่ทุกคนค่ะ อันนี้คือพี่เต็มใส่กระถางแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่เต็มก็จะมาตั้งวางไว้ตรงนี้นะคะ เนี่ย เบิ่งอันนี้ แดดฮ้อน มันเลยยุบนี่ ที่จริงพี่เต็มหดน้ำแล้วเด้อเมื่อเช้านี่
ส่วนต้นไม้พวกนี้นะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่พี่เต็มเลี้ยงมาตั้งแต่นานแล้วนะคะ พี่เต็มบ่ได้ดูแลใส่ใจเพิ่นนะคะ ก็เลย <laughs> อยู่ในสภาพแบบนี้ มื้อนี้พี่เต็มก็เลยเข้ามาจัดใหม่นะคะ แล้วก็เอาขุยบักพร้าวที่เหลือจากที่พี่เต็มปลูกกล้วยไม้นะคะ ใส่ให้เพิ่นนะคะ พี่น้องจ๋า กลับมาดูแลอีกครั้งนะคะ
นี่พี่น้องจ๋า ต้นไม้ของพี่เต็มนะคะ ที่พี่เต็มได้ทำการเปลี่ยนกระถาง แล้วก็เอากล้วยไม้ใส่รวมลงในกระถางเดียวนะคะ นี่พี่น้องจ๋า ต่อไปเฮาก็สิมารอติดตามการเจริญเติบโตของกล้วยไม้พี่เต็มนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่น้องจ๋า พี่เต็มก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะคะ สวยบ่พี่น้องจ๋า แล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ อยากพาไปเที่ยวอยู่แต่ว่าจักสิพาไปไสพี่น้องจ๋า เป็นนั่นเมื่อยๆ คร้านๆ หลังปีใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้พี่เต็มขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ แล้วเรามาเจอกันครั้งต่อไปคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพี่เต็มนะคะ สำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องเอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน สวัสดีค่ะ